ครับได้รับกล่องแล้วนะครับ ดูนะครับผม ปึ๊บปึ๊บเย่อ่ะ กล่องสวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ปึ๊บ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  กล่องสินค้าสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูว่าใช้ได้ไหมอันนี้ครับ ครับมีสองอันเนาะเป็น เป็น ตัวรับแล้วก็ตัวส่งเนาะ receiver อ่าในนี้มีอะไรบ้าง
ต้องชาร์จแบตนะ
ต้องชาร์จแบต โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลองกินขนมจีนก่อนเลยวันนี้
ตอนนี้จะไปเทสที่ชั้นสองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสองนะครับ ทดสอบเสียง ไมค์ชัดเจนดีไหมลองดูนะครับ
นี่คือไฟเนี่ยมันก็เป็นแบบแรกนะ แบบ test ตอนแรกในคลิปก้อนใหญ่ไฟก็คือติด ไฟแดงติดยาว ไฟเขียวก็ติดยาวนะครับ ก็แปลว่าเชื่อมต่อกันได้แล้วอ่ะตอนนี้ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับ ทดสอบทดสอบนะ ทดสอบทดสอบ ได้ยินเปล่าอ่ะขูดขูดขอ
ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ
ลองลองเข้าไปในห้องแล้วก็พูดดู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียงดีมากนะคะ เก็บเสียงดีมาก จะมีโหมด ปรับระดับได้สามระดับ
เทสหนีบคอเสื้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะมาดูนะครับว่าเสียง ที่ไมค์ติดคอเสื้อเนี่ย เสียงมันจะมี
ส่วนที่สมุทรปราการมาตามกันต่อนะครับสำหรับ